สวัสดีครับ พบกับรายการไร้สาระกับครูแว่นนะครับ เฮ้ยวันนี้ไม่ คิว เอ วะ ไม่แล้ว มีของเข้ามาแล้วโว้ยเออ ของเข้ามาเราก็ถ่ายฮะ มีข้อมูลอะไรเราก็ถ่ายครับ จริงครับ เวลาหยุดผมไม่ได้จริงๆนะฮะ ถ่ายครับ <laughs> ถ่ายทุกวัน ตามดูทุกวันแล้วกัน ตอนนี้ยอด เอ่อผู้ติดตาม แปดร้อยสามสิบเจ็ด คนนะครับ ดีใจเหมือนคนตามเป็นล้านเลยสัส <laughs> อย่างบอกแหละ ช่องอื่นไม่ได้ไม่ได้ เปิดวันสองวันแม่งขึ้น สามสี่ พันแล้วอะ <laughs> ผมแม่งยังแปดร้อยกว่าคนเลย เฮ้ย แต่นี่ ผู้ติดตามแบบเป็นแบบเป็นแฟนพันธุ์แท้ แฟนพันธุ์แท้พวกมีดพับ อาวุธ ไม่ใช่อาวุธดิเครื่องมือ เออ เป็น เป็นแฟนพันธุ์แท้เลยคุณคิดดูนะ คุณเคยสมมุติเล่นๆไหมฮะ เคยสมมุติเล่นๆไหมว่า เอ๊ะ และในวงการมีดพับหรืออะไรงานศิลปะอะไรพวกเนี้ยที่เราสนใจกันเนี่ย วันนี้เราจะพูดเรื่องไอ้สองตัวนี้นะครับ Endura กับ Endela เดี๋ยวผมจะเล่าประวัติให้ฟัง ฟังแล้วจะสนุก <laughs> เดี๋ยวเล่าให้ฟัง คุณเคยสงสัยไหมว่า คนที่เล่นมีดพับในเมืองไทยเนี่ย มันมีเยอะสักเท่าไหร่วะครูแว่น อืม ผมไปลองคิดสมการเพี้ยนๆของผมมานะครับ อยากฟังไหมสมการเพี้ยนๆ ก่อนอื่นก่อนจะไปสมการเพี้ยนๆ เดี๋ยว เดี๋ยว ตอบคำถามเกี่ยวกับญี่ปุ่นที่ค้างกับเมื่อวานไว้ที่ผมพูดติดค้างไว้ว่าเฮ้ยญี่ปุ่นเนี่ยมันก็แปลกๆเหมือนกันนะ อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เมื่อวานอาจจะลืมพูดข้ามไปข้ามมาแหละผมนึกได้ เออเอารีรันถ่ายเทปไปเรื่อยๆครับ ดูไปเรื่อยๆ สินค้ามีมาเรื่อยๆนะครับ สนใจอะไรสั่งเอาไว้ มีเพื่อนคนนึงเขาถามว่าพี่มันมีรุ่นเวฟที่ใหญ่กว่า Dragonfly ไหม มีครับมาแล้ว อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ให้นะครับ ว่าเป็นรีวิวเพื่อนๆสนใจก็เข้าไปซื้อ ไม่สนใจก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยชีวิตเราได้พลาดมาเจอกันได้คุยกันก็ขอบอกขอบใจมากแล้วครับพี่ อย่างน้อยมีโอกาสให้ผมได้ดูแลแล้วกันนะฮะ ผมจะได้เอาเงินมาเลี้ยงดู support จุนเจือครอบครัวใช้หนี้กันไปฮะ ใช้หนี้กันบานเลยครับ ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่รู้จักกับไอ้หนี้เนี่ยไอ้คำว่าหนี้นะฮะ เพราะว่าการดำรงชีวิตของผมมันก็ต้องพึ่งด้วยหนี้แหละครับ ดำเนินธุรกิจก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามา ธรรมดาครับ กู้เขามาก็ต้องคืนเข้าไป อย่าไปโกงไปอะไรกัน ใครยืมตังค์เพื่อนเอาไปคืน ศักดิ์ศรีเรามีแค่นั้นเหรอวะ เออ เรา เรามี เรามีศักดิ์ศรีมากกว่านั้น ถ้ามึงไม่ได้ยืมเขาสักสิบล้านนะ แล้วมึงก็จะหายไปเลยอะไรเงี้ย อย่าครับ อย่ายืมตังค์กันนะฮะ การยืมตังค์นี่มันจะทำลายมิตรภาพกันมากนะครับ มันเป็นอะไรไม่รู้ ตังค์ยืมไม่ค่อยอยากคืนว่ะ แล้วสุดท้ายก็ทะเลาะกัน ไปไหนแล้วครูแว่น ไม่มีระบบเก็บเงินปลายทางนะครับ โอนมาได้เลย ไม่มีปัญหานะครับ ผมจะส่งตัวเลขบัญชีไปให้นะครับนะโยนเข้านี่เลยนะครับ โอนเข้าหมายเลขนี้ก็ว่ากันไปเลยนะ ดูแลสุขภาพกันด้วย ฝนตกนะครับ แล้วก็น้ำก็ยังมีอยู่ แต่บางพื้นที่ก็เริ่มแห้งกันไปแล้วนะฮะ เข้าเรื่องไหม <laughs> คุยเรื่องสมการโง่ๆของผมก่อนดีกว่าไหม สมการโง่ๆของผมเนี่ยสมการคนเล่นมีดพับหรือคนสนใจในวงการมีดนะครับหรือพวกแคมปิ้งเดินป่าด้วยแหละแต่อาจจะเน้นทางทางมีดแล้วครับพอหลังๆนี้ผมจะเน้นเรื่องมีดมากเพราะว่าเป็นสินค้าที่โอเคคุยง่ายดีมันชัดเจนดีนะครับ ก็กลุ่มมีดไฟฉายแล้วกันเนาะผม reference จากข้อมูลที่ผมมีนะเอาง่ายๆนะสมการโง่ๆอย่าเชื่อผมมาก คุณคิดว่า คุณเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยเจอคนร้อยแปดเนี่ยจะมีสักกี่คนที่มีความชื่นชอบ เช่นเดียวแบบคุณ ชอบ Spyderco อย่างเงี้ย เรามาดูกันนะครับสมมุติว่าเมืองไทย มีคนเจ็ดสิบล้านคนเนาะผมสมมุติอย่างนี้นะมีเจ็ดสิบล้านคน ช่องยูทูบเบอร์ที่มีคนติดตามช่องเป็นล้านก็มีช่องหลักหมื่นหลักแสนก็มีงั้นผมคิดเอาช่องระดับ เจ็ดแสนแล้วกัน เจ็ดแสน sub นะครับ เจ็ดแสน คนหรือตีเป็นประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ช่อง เจ็ดแสน คนที่เขาติดตามเนี่ยคือเขาก็อาจจะชอบเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องคนนั้นคนนี้นะผมตีที่ เจ็ดแสน เป็น standard ขีดเส้นเลยนะเป็นเส้นที่ไม่ต้องมาหาแล้วว่าผมเอามาจากไหน ประมาณนั้นฮะยูทูบเบอร์ที่มีคนสนใจละ เจ็ดแสน ผมว่าเป็นคุณเป็นคนคนหนึ่งที่คนสนใจนะครับผมถัวเฉลี่ยนะถัวเฉลี่ยจากสองล้านสามล้านห้าล้านแล้วแต่ฮะผมขีดกันที่ เจ็ดแสน คนสนใจละคนรู้จักคุณในเรื่องราวที่คุณกำลังเล่าแบบคุณจะเล่าหนังผีเล่าหนังโป๊ พูดจากินอาหารทำอะไรเล่นไปเรื่อยแล้วแต่ครับมันเป็นช่องที่คนสนใจแล้วก็ดูเอ้ยออกบันเทิงดีแล้วช่องสนใจที่มันต่ำกว่านั้นล่ะครับที่มีจำนวนคนที่น้อยกว่านั้นผม reference จากที่ เจ็ดแสน คนนะครับคนธรรมดาที่มีความสนใจในเรื่องแบบทั่วๆไปแต่ถ้าเป็นเรื่องเฉพาะกลุ่มจำนวนจะน้อยกว่านั้นถูกไหม ของผมช่องเท่าไหร่แปดร้อยสามสิบเจ็ดผมตบให้มันเหลือเจ็ดร้อยนะครับ เจ็ดแสน หารด้วยเจ็ดร้อย สมมุติว่าคนที่ที่ดูเรื่องผมเนี่ยสนใจเรื่องมีดล้วนๆเลยนะแม่งมีอยู่แปดร้อยสามสิบเจ็ดคนผมตบให้เหลือเจ็ดร้อย นะครับ เจ็ดแสน หารเจ็ดร้อยเราจะพบว่า เราจะพบว่า ใน หนึ่งพัน คนจะมีคนที่สนใจเรื่องเดียวกันเหมือนกันน่ะอยู่หนึ่งคนถ้าในกลุ่มนั้นมี สองพัน คนก็จะมีคนสนใจมีดอยู่ประมาณสองคน คุณว่าเป็นไปได้ไหม ในโรงงานอุตสาหกรรมโรงงานนึงอ่ะ แม่งมีคนสนใจ Spyderco ผมว่าอาจจะมีแค่คนคนเดียวนะเขาอาจจะเป็นผู้จัดการหรืออาจจะเป็นวิศวกรส่วนที่เหลือเขาก็ไม่สนใจครับ หนึ่งในพันนะคุณเป็นหนึ่งในพันน่ะ ปริมาณมันไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยนี่ว่า ประมาณนี้คนที่สนใจมากๆนะครับติดตามดูทุกวันนะ ในขณะที่อีกโรงงานนึงก็มีคนที่สนใจพวกมีดพับเนี่ยอีกหนึ่งอีกหนึ่งสักหนึ่งพันคน ในหนึ่งพันคนก็มีหนึ่งคน เป็นไปได้ไหม หนึ่งในพันนั่นเราอ่ะ <laughs> หนึ่งในพันนั่นเราอ่ะสนใจเรื่องอะไรพวกนี้ ผมว่าเป็นไปได้อ้าว มันสอดคล้องกับอะไรคุณดูรายการพวกปลูกพืชปลูกต้นไม้ดิผมว่าในโรงงาน หนึ่งพัน คนมีคนปลูกต้นไม้ผมว่าเป็นสิบเหมือนกันนะ ใช่ไหมครับช่องนั้นเขาอาจจะมีคนติดตามถึงสิบเท่าของผมก็อาจจะเจ็ดร้อย เจ็ดพัน หรือแม้กระทั่ง เจ็ดหมื่น เป็นไปได้ไหมหนึ่งในสิบเดินมาสิบคนปลูกต้นไม้หนึ่งคนก็เป็นไปได้นะ หรือรายการอาหารคนน่าน่าสนใจนะครับรายการอาหาร เออ ไปเรื่อยแล้วครูแว่น <laughs> ไปเรื่อยแล้วมึงอะเอาไม่รู้นะผมเราบอกว่าเฮ้ยเราเป็นหนึ่งในพันว่ะ <laughs> ตราบใดที่ตัวเลขช่องผมมันยังไม่ขยื่นนะฮะเราจะเป็นหนึ่งในพันอยู่แต่ถ้า ตัวเลขช่องผมแม่งขยับเมื่อไหร่ เฮ้ยแล้วตัวเลขมันอาจจะถูกเปลี่ยนก็ได้ค่านิยมของเด็กในอนาคตอาจจะเปลี่ยนเฮ้ยคนดูรู้จัก Spyderco มากขึ้นรู้จักครูแว่นมากขึ้นหันมาเล่นมีดพับมากขึ้นสนใจวงการพวกนี้มากขึ้นแล้วก็ เริ่มมองมีดที่ value เฮ้ยนักเลงจะตีกัน กูตีมีดอะไรอ่ะไปฟันเขาไม่มีระดับเลยว่ะเอามีดอย่างอื่นดีกว่าอะไรเงี้ยเอามีดดีๆอ้าวกูมีตังค์ซื้อมีดดีๆแล้วกูไม่ไปนั่งตีหรอกกูทำมาหากินดีกว่าอะไรเงี้ย <laughs> ก็ลองดูนะครับเอาเข้าเรื่องสักทีวะ พูดไปเรื่อยนะดัชนีโง่ๆของผมเนี่ยอ่ะวันนี้นะครับเราจะมี มีดมาเล่าให้ฟังนะครับผมเริ่มจาก ซี สิบ พี จี วาย ดับเบิลยู อะไรวะ Endura Emerson Opener Endura Emerson คือเอ่อเจ้าของลิขสิทธิ์ iWave เนี่ย Opener คือการเปิดนะครับนี้ นำมาสู่ตลาด นานละนะครับมันเข้ามา ในตลาด ตั้งแต่ปี สองพันหก นะครับ โอ้ขอโทษทีไม่ใช่ปี สองพันหก ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับนำนำเสนอสู่สายตาชาวโลกนะครับแต่ก่อนก็ใช้ เอ ที เอส เอ ที เอส สามสิบแปด ก็มี จี ทู ก็มีนะครับ เอ ยู เอส แปด ก็มี เอ ที เอส สามสิบสี่ อ่า เอ ที เอส ห้าสิบห้า ใช้ เอ ที เอส ห้าสิบห้า มานะครับ เนี่ยมันจะมีประวัติของมันบอกถ้าสนใจก็เข้าไปดูได้นะครับมันเปิดตัวในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นี่ปีอะไรแล้ววะ ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ปี สองพัน สองพันสิบ สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด สามสิบเอ็ด ปีแล้วนะมึง ถ้าเป็นเด็กนี่แม่งก็ลาออกทำงานเรียนจบทำงานลาออกไปแล้ว <laughs> นี่ครับ ผ่านวันผ่านเวลามาก็มีรุ่นมาเรื่อยๆ เปลี่ยนมีดเปลี่ยนไปเปลี่ยนแบบมานะครับ เนี่ยเห็นไหมมีด training ก็มีนะ ออกแบบมาเรื่อยๆ วัสดุที่ใช้ก็คือ วี จี สิบ นะครับ Made in Japan นี่ออกมาเป็นตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นเรือธงของเขาเลย จะมีรุ่น Endura Generation โฟร์ แล้วก็ Delica โฟร์ นะครับ นำเสนอผ่านวันเวลามา สี่ เจนละนะครับ รุ่น Endura โฟร์ มันจะเขียนไว้ที่ตรงนี้ว่า Endura โฟร์ นะครับ จะสลักไว้ตรงนี้ดูง่ายๆนะ แล้วก็สินค้าตัวนี้ วัสดุ วี จี สิบ Made in Japan เดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน เราดูองค์ประกอบของไอหัวตัวนี้ก่อน ตัวนี้มันมีไว้เปิดเร็วนะครับ มันซื้อลิขสิทธิ์ของ Emerson มาเพื่อเอามาประกบกับมีด จำที่ผมบอกได้ไหม การที่เราจะ การที่เราจะทำฟังก์ชันนี้ขึ้นมาเนี่ย เราทำได้ สามวิธี วิธีที่หนึ่งง่ายที่สุดแล้วก็ดูดูดีที่สุดก็คือไปซื้อลิขสิทธิ์เขามาเลย จับมือกับเขาจ่ายตังค่าลิขสิทธิ์ให้แล้วขอชื่อเขามาประกบกับแบรนด์คุณ อืมเป็นวิธีที่ผมว่ามันเป็นวิธีที่หล่อนะ เฮ้ยเขาคิดนวัตกรรมอะไรมาเราไปขอซื้อเข้ามาเลยว่าจะเท่าไหร่แล้วก็จ่ายตังค์ให้เขาไปเฮ้ยขอชื่อมาด้วยเนี่ยเออเราก็จะได้เป็นเหมือน collaborate brand กันนะครับสนับสนุนซึ่งกันและกันไม่เป็นศัตรูกัน วิธีที่สองทำยังไง ทำมันขึ้นมาเลยทำให้มันคล้ายๆกับลิขสิทธิ์เขานั่นแหละทำงานได้เหมือนกันเลย แต่เราจะไม่ใช้ชื่อเขาแล้วเราจะคิดรูปร่างอื่น มึงอาจจะบากตรงนี้เป็นแหลมแทน แล้วแต่แต่คนมาดูก็จะบอกว่าเอ้ยไปลอกเข้ามาหรือเปล่าเนี่ยไปก๊อปเข้ามาเหรออะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยไม่สนใจไม่ได้ก๊อปไม่ได้ซื้อมาด้วยคิดเองได้แรงบันดาลใจมามีแล้วปะ ก็นั่นก็เป็นอีกวิธีนึง ประหยัดต้นทุนไหม ก็ประหยัดแต่อาจจะเกิดคอนฟ lict กับคนที่เขาคิดและเขาอยู่สาวกอีเมอร์สันหน่อยเฮ้ยไม่ดีนะมันก๊อปมาเปล่าเนี่ยคิดเองไม่ได้เลยอ่าอ่าคุณแคร์ปะล่ะ คุณแคร์ก็ทำต่อหรือบางทีก็เอาอะไรมาประกบตรงนี้หน่อยนึงเปลี่ยนให้มันมี ฟังก์ชันทำงานได้เหมือนกันแต่รูปร่างหน้าตาแตกต่างออกไป Cold Steel ก็มีอะไรแปะตรงนี้นิดนึงเป็นแง่งเอาไว้นี่มันเกงได้เหมือนกันแหละ เออเขาก็คิดของเขาก็เป็นอีกวิธีหนึ่งส่วนวิธีสุดท้ายนะครับ คิดยังไงก็ได้ หาวิธีการใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆนำเสนอแบบ แบบ Cold Steel อย่างนั้นน่ะเขาไม่เอาอย่างนี้เขาไม่บากง่ายๆเขาเอาอะไรมาแปะ เขาเติมอะไรแปะด้านข้างให้มันทำงานได้เหมือนแบบนี้แต่หน้าตาไม่แบบนี้อาจจะมี part เพิ่มมาเพื่อให้เขาไม่บอกว่าก๊อปมาแบบง่ายๆเนาะ ใส่นวัตกรรมเข้าไปหน่อย ก็ทำได้เห็นไหม แล้วแต่คุณจะใช้วิธีแบบจ่ายตังค์วิธีหน้าด้าน หรือวิธีหน้าด้านแล้วบอกเฮ้ยแรงบันดาลใจเว้ยแรงบันดาลใจเอามาเอามาไม่ได้เอามาทั้งรุ่นนี่อ่ะแล้วแต่คุณ นะก็คือคุณประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่อ่ะโดยมุมและองศาที่แตกต่างกันหรือนำเสนออีกแบบเลยเอาผ้ามาแปะเอาอะไรวัสดุมาเปลี่ยนอะไรตรงนี้หน่อย ก็ทำได้ ถูกไหมครับไม่มีใครคิดอะไรได้ดุนๆหรอก แล้วก็ไม่ ไม่มีใครซื้อลิขสิทธิ์ทั้งหมดหรอก ไม่มีใครจะคิดดุนๆขึ้นมานิมิตขึ้นมาเองไม่มีก็ต้องไปนั่งดูนั่นดูนี่มาเหมือนกัน ก็ต้องดูระบบนั้นระบบนี้ไม่มีเครื่องจักรกลใดในโลกที่ มีลักษณะคล้ายๆกันมึงก็ไปดูนั่นมาเหมือนกันน่ะลูกสูบแนวตั้งเปลี่ยนเป็นลูกสูบแนวนอนใช่ไหมไปเรียกระบบบ็อกเซอร์มันก็ใช้ระบบลูกสูบเหมือนกัน ยกเว้นแต่คุณจะเปลี่ยนเป็นเทสลาไปเลยเป็นเครื่องที่เป็นไฟฟ้าไปเลยก็อีกแบบนึงเดี๋ยวก็จะมีไอ้คนก๊อปเทสลามาอีก ก็ไม่แปลกเขาอยากทำรถไฟฟ้าก็ก็ทำคล้ายๆกันแต่อาจจะไม่ซื้อลิขสิทธิ์เทสลาก็ได้นะก็ไม่แปลก ธรรมดาฮะเราทำได้หลายวิธีมากครับ เปิดใจให้กว้างแล้วไปด้วยกันนะฮะ ไปกับไปกับผมเนี่ย <laughs> เราจะเพิ่มเราจะเพิ่มยอดยอดของบุคลากรที่สนใจ มีดพับหรือเครื่องมือนะครับเพื่อนำนำความรู้ พาคนไทยไป ดาวอังคาร ไปดาวอังคารกันแล้ว ไปกับมีดเนี่ยนะเฮี้ยงเพอร์เจอร์มันเนี่ย อ่ะต่อมานะครับนี่คือรุ่นหนึ่งของ Endura โฟร์ ที่ขายดีมากๆเป็นโมเดล standard เลยถ้าเป็นเมืองไทยสมัยก่อนเราเรียกลูกรุ่นหัวหมา เหมือนหัวหมาไหมนี่จมูกมันนี่ตามัน นะรุ่นหัวหมาเขาเรียกรุ่นหัวหมานะครับ มีมี shape ใบหลายอย่างมีด้ามหลายแบบมีเหล็ก แซด ที พี หนึ่งแปดเก้าด้วย แล้วแต่เลยแล้วแต่จะนำเสนอคุณชอบแบบไหนนะครับแต่นี่เป็นรุ่น Wave ส่วนในตัวรุ่น Wave เนี่ยเขาจะมีวิธีการเปิดออกมาด้วยนะครับเวลาเล่นระวังมือแหกนะครับเขาจะมีทั้งเป็น tip down tip up คุณดูวิธีเอานะครับทำงานคล้ายๆกันแต่ระวังมันจะบาดมือเอานะครับระวังให้ดีนะ เวลาเล่นอยากจะโชว์ใครอ่ะฝึกเยอะๆนะครับฝึกเยอะๆ ต้องฝึกของพวกนี้ต้องฝึกเป็นทักษะที่เสื่อมลงตามอายุไขนะครับเสื่อมลงง่ายตามกาลเวลาคุณต้องฝึกนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากทำงานได้เพียงแค่รู้รู้จักมุมมันรู้จักแรงมันรู้จักเครื่องแต่งกายที่เราแต่งอยู่กับการทำงานของมันจะได้ไม่น่าแหกเวลาโชว์หญิงไอ้สัสเออและไอ้พวกนี้นะกรุณาเล่นเป็นด้วยเพราะถ้าเกิดไปเดินห้างแล้วหญิงสนใจ เฮ้ยเธอนั่นมันอะไรอู้ฉันไม่รู้ฉันไม่รู้ฉันไม่รู้ฉันไม่เคยเล่นไม่เอากลัวมีด ใส่คนมาอ๋อมันเป็นมีดพับนี่ไงหน้าตาแบบนี้มันทำงานแบบนี้ระบบล็อกเป็นแบบนี้ อืมเฮ้ยเธอฉันชอบอันนี้เฮ้ยอันนี้ก็ดีนะแต่อันนี้ฉันว่ามันไม่ดีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ใครบอกนี่ไงครูแว่นบอกว่าอันนี้มันไม่ดีอย่างนี้แล้วมันก็เป็นเหตุเป็นผลซึ่งน่าสนใจ มึงจะดูหล่อไปเลยเฮีย มึงสนใจมึงมึงมีความรู้ในสิ่งที่เขาสนใจอ่ะ เข้าใจไหมมีความรู้เยอะๆหลายๆอย่างไม่ต้องลึกก็ได้แค่กว้างๆแค่พอรู้ในสิ่งที่เขาสนใจบ้างอะไรเงี้ยมึงจะดูเป็นฮีโร่เข้าใจปะ เออบางทีผู้หญิงเขาก็มาทดลองทดสอบหน่อยไอ้สัตว์ไปที่บางทีผู้หญิงแม่งเล่นมีดเป็นด้วยนะ น่ากลัวนะมึงผู้หญิงสมัยเนี้ยยิงปืนปัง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 โอ้โห ไม่เอาเลยอ่ะอืมประมาณนี้ครับมันเป็นของเล่นผู้ชายซึ่งเด็กผู้ชายคนนี้ก็ต้องศึกษามันไว้หน่อยใช่ไหมให้มันรู้บ้างเว้ยอย่างน้อยพอเป็นบ้างไม่ใช่ไม่เป็นเลยว่ายน้ำเป็นไหมไม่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 เอาไม่เอาขึ้นแพอู้กูกู เนี่ยเธอจะไปนี่นะขึ้นเรือเนี่ยต้องใส่ชูชีพมันเป็น standard ของเขานี่ไงดูเคสเรือล่มเนี่ยเนี่ยเรือล่มเรือจมเรือตายเพราะเขาไม่ใส่ชูชีพอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอฉันรักเธอนะฉันเลยเอาชูชีพมาให้เธอโอ้แน่ เนี่ย เอาแล้วถุงถุงกันน้ำออกมาทำไมอะที่มันเป็นไอไอ waterproof bag อะเออเป็นไอ seal pack ใหญ่อะ ก็เวลาเราไปเที่ยวทะเลใช่ไหมมันมีน้ำมีอะไรเธอก็เอาโทรศัพท์อะไรใส่ตรงเนี้ยแล้วก็มัดรวมกัน ocean pack ก็แขวนไว้เนี่ยแล้วเวลาจะลอยน้ำมันลอยได้ด้วยนะเกิดอุบัติเหตุอะไรอ่ะเราใช้ตัวนี้พยุงตัวได้เพื่อรอให้คนมาช่วยโอ้โห ดูท่าอยู่กับไอ้ที่นี่ถ้าจะดีเว้ย แล้วก็แล้วเวลาไปเที่ยวค่าทงค่าทิปอะไรเธอไม่ต้องออกนะฉันออกเองค่าน้ำมันมันไม่ต้องเที่ยวหรูๆสบายๆเลยฉันดูแลเธอได้อันแน่ดูดีจังเลยว่ะ เออเว้ย เออเออเออไปกับผู้ชายคนนี้น่าจะมีอนาคตเว้ย ไปกับ Endura โฟร์นี่แหละ พอวันเวลาผ่านนะครับ วันเวลาผ่านไปผ่านไปผ่านไปเขาก็ขาย Endura Delica Endura Delica คือตัวที่เล็กกว่านี้จำที่ผมบอกได้ไหมครับ วันเวลาผ่านไปขายดีเหลือเกิน ขายดีมากประสบความสำเร็จแล้ว เราทำรุ่นฉลองการประสบความสำเร็จของมันไหม และเมื่อวันเวลาผ่านไปนะครับ วันเวลาผ่านไป เราจะฉลองความสำเร็จ ให้กับสองรุ่นนั้น เราจะทำยังไงดี อืม ประชุมก่อนประชุม เอารุ่น เอารุ่นก่อนนาย เอารุ่นที่ไม่เหมือนใคร ลง database ไว้ก่อน เอาลง instruction ไว้ก่อน เอารุ่นไม่เหมือนก่อน ซี สอง สี่ สาม พี จี วาย ดับเบิลยู Endela Pin Emerson นะโอเค ยังใช้ Emerson เหมือนกันนะครับ เปิดออกมาก็จะมี wave เหมือนกันนะครับ ก็จะมีแคตตาล็อกมาสองแผ่นเหมือนกัน ในกรณีที่เป็น Emerson เขาจะเป็นต้องมี instruction เพื่อบอกคุณว่ามันทำงานแบบไหน ต่างประเทศมันซีเรียสนะเว้ย มันคือเรื่องที่ดีครับ คุณสังเกตในแคตตาล็อกไม่ว่าจะเป็นของ Victorinox ที่เขาจะมีเครื่องมือมาบอกเลยว่าทำอะไร Leatherman บอกเลยอันนี้ทำอะไรทำอะไรทำอะไร มันคือ work instruction แล้วก็การใช้งานเขาก็จะแนบมาอีกอันหนึ่งนะครับ เพราะไอ้ฟังก์ชันตัวนี้มันทำงานยังไง คุณดูตัวนี้นะครับ คุณจะได้ใช้งานเป็น ไม่ต้องอธิบายกันเยอะ แล้วก็อันนี้ แล้วก็เขารู้ด้วยว่ามนุษย์มนุษย์เราอ่ะแม่งขี้เกียจอ่าน เขาเลยทำมาเป็นรูปไงทำและทำเป็น action ไล่มาเลยนะ คุณลองศึกษาดูหน่อย ถ้าคุณเป็นคนไม่ชอบอ่าน กรุณาชอบดูรูปด้วย ถ้าไม่ชอบอ่านไม่ดูรูป กรุณาศึกษาทางวิธีอื่น ถ้าไม่ชอบอ่านไม่ดูรูปไม่เหี้ยอะไรเลย ก็ตามนั้นนะพี่ ชีวิตไม่มีการพัฒนาก็อยู่อย่างนั้นนะผมพูดตรงๆนะ ทุกวันนี้ผมยังอ่านหนังสืออยู่เลยอะเพราะผมต้องสอน ผมต้องบอกคน ผมต้องศึกษา ผมต้องดูเทคโนโลยีใหม่ๆ ต้องดูนวัตกรรมใหม่ๆ แล้วไม่เป็นไรฮะ ตามผมไปเรื่อยๆ ผมจะอ่านให้พี่ฟังกันแล้วกัน <laughs> เป็นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะฮะ อย่างน้อย อย่างน้อยเรียนรู้ผ่านผมอะผมก็มาเล่าให้ฟังพี่ก็นั่งฟังให้มันซึมๆไปแล้วกัน มันเป็นข้อมูลเอามาประกอบการตัดสินใจนะครับ เขาออกรุ่น Endela มานะครับ รุ่น Endela เนี่ยมันเข้ามา run ในตลาดในปี สองพันสิบเก้า นะครับ คือ run ปุ๊บโควิดแม่งมาเลยไอ้เหี้ยนะ <laughs> รุ่น Endela เขาออกแบบมานะครับ เพื่อเฉลิมฉลองกับรุ่น Delica และ Endura ครับ ซึ่งมันเป็นรุ่นที่ดีละ มันเป็นเขาเรียกว่า middle to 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 the ground ก็คือสำหรับคนที่เล่นระดับกลางๆอ่ะจนถึงล่างๆลงมาก็ซื้อได้ครับ เป็นมีดมีดตลาด มีดระดับกลางๆ คือถ้าแพงกว่านี้สูงกว่านี้ Para สอง Para สาม military รุ่น Manomanic อะไรก็ก็เรียกว่าเป็นเอ่อเป็น top ละเป็นตัว top เป็นลูกตระกูลพวกแบบพรีเมียมหรือพวกตระกูลที่ใช้ super steel ก็ไปอีกทางหนึ่งเลยนะครับ ประมาณนี้คือซื้อได้อะมีเงินพอซื้อก็ซื้อได้แต่ขอแบบมีเงินหน่อย เท่านั้นเองเป็นระดับแบบ เป็นวิศวกรเป็นระดับผู้จัดการเป็น supervisor อะไรเงี้ยก็พอจะมีได้คือคนประสบความสำเร็จในชีวิตมาระดับหนึ่งนะครับ ก็ ครอบครองมันได้ไม่มีปัญหาราคามันไม่แพงมากนะครับ วัสดุที่ใช้ก็คือ วี จี สิบ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่เขาจะเขียนไว้เลยว่า in between size in between size ก็คือว่าอะไร เฮ้ยเรา เราทำ Endura Delica มาแล้วเว้ย เราต้องการจะออกอีกรุ่นหนึ่งอ่ะ นาย ถ้าเล็กถ้าเล็กกว่า Delica เรามี Dragonfly วางไว้แล้วนะ อืมมึงพูดน่าสนใจ แล้ว Dragonfly ก็ยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่อืมอย่าไปแตะมันเลย แล้วถ้าใหญ่กว่า Endura แต่ก่อนมี Tatanka นะนาย ตัวยังศอก ขายไม่ดีเลย อืม มันก็ใหญ่ไปใช่ไหม ใช่นาย เอาไงดีอ่ะ อืม เหนือก็ไม่มีละ ล่างก็ไม่ได้ละ เอางี้แล้วกัน เอาแม่งอยู่ตรงกลางระหว่าง Endura กับ Delica แล้วกัน มันก็จะไม่ มันก็จะไม่ต่างนะ ก็ไม่เป็นไรมั้ง ถ้าเขามี Endura แล้ว มี Delica แล้ว มีตัวกลางหน่อยได้ไหม อ่ะ ยอม ลองดูนาย เราก็ไม่เคยลองเหมือนกัน เราอยากฉลองมันแล้วนี่ เราจะทำยังไงดี เราก็ไม่รู้จะทำยังไง ถ้างั้นเราก็อยู่ตรงกลางแล้วกัน แล้วมันจะชื่อว่าอะไรดีวะ Endura Delica Dragonfly เหนือกว่าก็ Tatanka อาจจะไม่ค่อยดีหักออกออก Dragonfly นะ ไม่ประสบความสำเร็จไม่เอา เอานาย Endura Delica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  Endela ไม่นาย เออ Endela โอเค โอเคนี่หว่า ความคิดมึงดีเว้ย มันอยู่ตรงกลางด้วย ก็เอาคำนั้นมารวมกันไปดิ ก็เลยเกิดมาเป็น Spyderco Endela ครับ เล็กกว่า เล็กกว่า Endura แต่ใหญ่กว่า Delica ราคานาย ชื่อมันอยู่ตรงกลาง ราคาก็ตรงกลางดีว่า ถูกมาหน่อย จะได้ขายง่ายหน่อยอ่า ไอเดียดีนี่ เปลี่ยนเหล็กไหม no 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 ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน เอาอันเดิมเลย เราจะเฉลิมฉลอง เราก็ใส่เข้าไปในตลาดเลย อืมโอเคไหมแล้วก็ใส่ไอเนี่ยไอไอแง่งๆนี่เข้าไปด้วยของ Emerson ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งโยนเข้าไปในตลาดแหละ แล้วเราก็เริ่มค้าเริ่มขายกันครับ ออกแบบรูปแบบเอาสองตัวนั้นมาลงกันตุ้ม บิดนั่นบิดนี่บิดนั่นก็ออกมาแล้วหน้าตาคล้ายๆกัน แต่ผมว่าดูไกลๆมันจะออกไปทาง Endura หน่อยนะ เพราะ Delica มันจะเล็กลงมากว่านี้หน่อยนึงอืมโอเคไหมแต่ก็ไม่เป็นไร มีรุ่นใหม่โยนใส่ตลาดแล้ว อย่างน้อยผู้จัดเอ่อ เอ็ม ดี ไม่ด่ากูเลยสัตว์ <laughs> รอดแล้ว รอดไปอีกวัน <laughs> มันก็ได้รุ่นนี้มาแหละครับ อืมแต่รุ่นก็จะออกมาใหม่เรื่อยๆนะครับ เป็นการคิดค้นของเขานะครับก็เพื่อออกรุ่นใหม่ๆมาให้มันเข้าไปอยู่ในตลาดคนที่มี Endura แล้ว Delica แล้วก็ซื้อ Endela ไปหน่อยก็ไม่แปลกนะครับ และกลับมาที่ญี่ปุ่นจำที่ผมเล่าเมื่อวานได้ฟังได้ไหมทำไมมันต้องมาทำที่ญี่ปุ่นด้วยพี่ เพราะญี่ปุ่นมันมี วี จี สิบ มันมี story มาของมัน วี จี สิบ มันทำที่ญี่ปุ่น แล้วถ้าเราอยากจะค้าจะขายจากต่างประเทศประเทศผู้ผลิตที่ก็ดูดีนะ Made in Japan ขายได้ทั้งโลกนะเว้ย งั้นก็โยโรงงานเรา international อยู่แล้วนี่ เราก็เชิญไปผลิตที่ Japan ได้เลย เชิญไปจีนแล้วนี่ เชิญไปไต้หวันแล้วนี่ เชิญมา Japan จะทำไมอ่ะ ก็ทำมีดตระกูล middle เนี่ยแหละครับ ผ่านที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วประเทศการผลิตมันก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไร แล้วมันก็นำเสนอสินค้าได้ด้วย ผ่านคำว่า วี จี สิบ มันมีที่มาของ วี จี สิบ นะครับ ก็เลยผลิตที่นี่ ไม่มีปัญหา ญี่ปุ่นมีอะไรอ่ะ มี วี จี วัน ซันไมด้วยนะ เออ เอา วี จี วัน ซันไมก็มี แล้วแต่เลยครับ ญี่ปุ่นมีหลายอย่าง แล้วก็ที่สำคัญเรารู้จักญี่ปุ่นผ่านซามูไร ซามูไรมันก็ตระกูลมีดตระกูลดาบเหมือนกันนี่หว่า มันก็ไม่ขี้เหร่นะ ก็ใช้โรงงานโลกที่เป็นแบบโรงงานที่เป็นนวัตกรรม โรงงานที่เขายอมรับมาแล้วว่า ไม่ใช่ระดับโรงงานที่ปั๊มสินค้าผลิต แต่เป็นโรงงานที่มีนวัตกรรม มีเทคโนโลยีขั้นสูงเลยล่ะของโลก อืม น่าสนใจ ไปญี่ปุ่นกันเถอะ แล้วประเทศแล้วมีดอื่นไปไหม ซอกก็มีญี่ปุ่น เอ่อ เคบาก็มีญี่ปุ่น เคบามีปะวะ ไต้หวัน ไต้หวัน เออ ซอกอะญี่ปุ่นมี และอีกหลายๆยี่ห้อนะครับ ที่ผมอาจจะนึกนึกไม่ออก โคสติลก็มีญี่ปุ่น โคสติลญี่ปุ่นก็มี โคสติลวีจีวันซันไมก็ญี่ปุ่น เห็นไหม มีหลายๆอย่างที่จำเป็นจะต้องใช้ประเทศญี่ปุ่นแหละ ถ้ามันจะต้อง go inter brand นะครับ ก็เลยไปเกาะอยู่ที่ญี่ปุ่นนั่นเอง ก็เลยเป็นอยู่สินค้าที่อยู่กลุ่มกลางๆก็อยู่ญี่ปุ่น สินค้า top ๆก็อเมริกา สินค้าล่างๆโรงงานโลกปั๊มออกมาเลยกับจีน สามโรงงานโยนเข้าไปผลิตสินค้าออกมาพลิกโลกทำให้โลกหันมามองว่า Spyderco ทำไมคนรู้จักกันทั้งโลก มันก็ใช้วิธีใช้พลังจากหลายๆประเทศในการพลิกโลกนั่นเองทำให้โลกหันมามองมึงอะเท่านั้นเอง ฉันใดฉันนั้น ถ้าเรามีความรู้หลายๆอย่าง วางแผนการตลาดเข้ามา หญิงจะหันมามองมึง <laughs> กรุณามีความรู้หลายๆด้านนะครับ เผื่อบางทีคุณไปช่วยเหลือใครได้ ถ้าคุณทำตัวเป็นประโยชน์นะครับ แล้วประโยชน์มันก็จะกลับมาหาตัวคุณนั่นเอง ขอบคุณ